ยังเลยค่ะ
ยังเลย
รอรอกรีดรอกรีดวันแบบ
น้ำเสียงนะ
เออ
จึง
วันนี้ถามถึงความพร้อมหน่อย มาเยือนอินโดแล้วตอนนี้
สิ่งแรกที่อยากทำก็คืออยากลองชิมอาหารแบบ local ของเขา อยากลองดูว่าแบบรสชาติจะต่างกับประเทศไทยไหมอะไรเงี้ยก็อยากเที่ยวบ้านเมืองเขาแต่ว่าวันนี้
เออ อืม
prelim ก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นอยู่ prelim ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวค่อยแบบหาวันว่างหาเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆ
คิดเมนูไว้ในใจหรือยังคะอยากกินอะไร
ถามแอดมินแล้วค่ะ แอดมินบอกว่ามีปิ้งย่างที่ห้างก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเลยปิ้งย่างที่ห้าง
อืม อืม พี่ฟ้าแนะนำหรือเปล่าว่าอุ๊ยอะไรอร่อย ก่อนหน้านี้
ไม่ไม่เลยพี่ฟ้ากินแต่มะม่วงหรือเปล่าที่นี่
กินแต่มะม่วง
เห็นว่าให้เอาเห็นเห็นว่าให้เอาน้ำพริกเกลือมาฝากได้เอามา
ทำไมอ่ะ
เออเอาอะไรมาฝากพี่ฟ้าบ้าง
ไหมเออเขาเอามานะ
หนูดี
จริงเหรอ
ใช
หนูดีเอามาหนูดีเอา
่
หนูดีเอาพริกเกลือม
มา
เออ
า แต่ชาลอตเอามะม่วงมา
เอามะม่วงมามาไม่กี่ลูกค่ะห้าหกลูกแบ่งๆกันก็สิบคนแบ่งกันก็คนละคำสองคำ
อ๋อ ไม่ได้กินกับพี่ฟ้าสองคนเหรอ
คือนางอยากกินเหรอ
เออ
พี่ฟ้าอยากกิน
อ๋
ตั้งแต่มา
อืม
อมีมะม่วงมาฝากพี่ฟ้า
ตั้งแต่มาอินโดแล้ว
อืมอ่ะวิดีโอหาเขาหรือยัง
ไม่เขาทำหน้าที่ของเขา
เออเอากำลังใจจากเมืองไทยมาเยอะแค่ไหนวันนี้
อืม
หอบมาเยอะมากเพราะว่าหลาย ๆ คนก็อยากมาแต่ว่าไม่ได้มาเราก็เลยอ่ะงั้นฝากพวกเรามาละกันเดี๋ยวพวกเราแบบมากรี๊ดให้มาเชียร์ให้ถึงที่เลย แล้วก็วันที่ 25 ก็จะมีไลฟ์สดนะคะ
อืม
ใครที่ไม่ได้มาก็สามารถรับชมไลฟ์สดได้นะคะสนใจมาเยอะ
อืม
ๆ นะคะ ทุกคน
อ่ะวันนี้ส่งใจให้พี่ฟ้าหน่อยใกล้วัน final แล้ววันนี้เป็นวัน prelim เหมือนวันลองไฟอย่างเงี้ยค่ะ ส่งใจให้หน่อยพี่ฟ้าหน่อยค่ะ
ก็สู้ๆนะคะ ถ้าดูอยู่ก็ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ เชื่อว่าพี่ฟ้าแบบงัดไม้ตายไม้เด็ดมาทุกรอบอยู่แล้ว ก็จะนั่งกรี๊ดอยู่หน้าเวทีกับเพื่อนๆนะคะ สู้ๆค่ะ
โอเ
จะกรี๊ดให้คอแตกเลย
เออ
คค่ะ
จริง ๆสัญญา
เออ
เออ
FC ถามว่าชาลอตมาแล้วพี่ละมุนมาด้วยไหมคะ
ไม่มา
พี่ละมุน
มาไม่ได้ค่ะ ติดตอมออยู่
อ๋อพี่ละมนติดตม
ติดตมอยู่
ติดตมอยู่มาไม่ได้
หลัด พี่ขออันนี้หน่อยพี่ขอหัวใจหน่อยก็ได้ภาพนิ่งสรุปอ่ะ.